อามินยอง
โอเคใต้ล่า
ฉันเปิดโอกาสให้เธอก่อนเลยใต้ล่าก่อนอ่ะ
เอาใต้ล่าก่อนนะแล้วค่อยใต้ร่มนะโอเค
มา ฮะ
ใต้ล่าหรือใต้
ใต้ล่า
ใต้
ร่มก่อน
ใต้ล่า
ใต้ล่าก่อนใต้ร่ม
ใต้ล่า
เออใต้ล่าก่อน
ใต้ล่าติด
ใต้ล่าคำค้นหาอันดับหนึ่ง
ค้นหา
อ๋อ
Google ของปีที่สองพันยี่สิบสอง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพี่ต่อในฐานะที่เราเป็นพระเอกนะเรื่องนี้เออ
รู้สึก อุ๊ย ก็ไม่ขนาดนั้น จริงๆก็มีไบร์ทด้วย มีหลายๆคนครับ ผมว่าก็อย่างที่เคยพูดตอนโปรโมทไป มันไม่ใช่โปรเจกต์ของเราหรอก มันคือโปรเจกต์ของทีมเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะ มันต้องขอบคุณ ขอบคุณทีมทุกคนที่ให้โอกาสโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนแหละครับ เพราะว่าไอ้พวกผลอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นการ support อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย มีคนสนใจโปรเจกต์ที่เราทำนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวในโปรเจกต์ถัดๆไป รวมถึงใต้หล้าที่กำลังจะ rerun
อืม
เดี๋ยวจะมี rerun ปลายปีนี้นะครับ ก็
เอาจริงๆมันเกินคาดไหมเพราะว่ามันมี Big Mouth ที่เป็นซีรีส์ของเกาหลีอะติดเทรนด์ค้นหาด้วยแต่ว่าเราคือหนึ่งอันดับหนึ่งอะใต้ล่า
เราชนะเราชนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออเราชนะ
เออเราชนะ
<laughs> ขิงขิงขิง
เอาตรงๆนะครับ คือจริงๆแล้วก็เป็นเพียงคนทำงานตัวเล็กๆคนหนึ่ง สุดท้ายมันคืออาจจะเป็นเพราะว่าในในประเทศด้วยมั้ง
อืม
ใช่ ผมว่าก็อาจจะแบบคนหมู่มาก เชื้อชาติเดียวกัน
อ่า
รู้จักกัน
เออ
แต่ว่ามันเป็นเป็นบทสรุปว่าเรื่องนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยเยอะก็เลยแบบว่าเออมีการค้นหากันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดีมากๆครับ ผมก็เอาจริงผมไม่กล้าเคลมเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่ได้รู้แบบขนาดนั้น
พี่ต่อด้วยความที่พอผลงานเรามันมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยในผลงานครั้งต่อๆไปมันจะสร้างแรงกดดันของเรามากน้อยแค่ไหน
ขอเคลมคำตอบนี้ไว้ก่อนนะครับว่าผมอ่ะไม่เคยผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ผมเป็นแค่คนที่ทำงานเต็มที่ทุกผลงานและมันบังเอิญเป็นอย่างที่เห็นเฉยๆ คือไม่มีการเคลมใดๆหรอก เพราะว่าสไตล์การทำงานเราคือเราให้ทั้งตัวและใจไปเลยอะไรเงี้ยครับ มันก็ ก็เป็นโชคเราแหละ ผมว่า
ต่อดีใจไหมครับที่ละครจบไปค่อนข้างที่จะนานแล้วแต่ก็ยังมีคนคิดถึงหรือพูดถึงกับละครเรื่องนี้อยู่
ดีใจใต้ล่าเป็นอีกชื่อเล่นหนึ่งที่ผมโดนเรียกนะ
เออ
เออ
แบบมัน มันบอกอะไรหลายๆอย่างครับสำหรับคนทำงาน มัน มันก็เป็นกำลังใจแบบอย่างตอนนี้ผมถ่าย Midnight Museum อยู่อย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับคอยมีใต้ล่าคอย support เราอะว่าแบบเฮ้ยไปต่อไปต่อ
อ่ะ
ยังแบบยังอย่าเพิ่งเหนื่อย
อย่างนี้
ไปไหนมาไหนมีคนเรียกใต้ล่าเราหันไหม
หัน
หันเหรอโอ้
เออ
หันครับ
โห
ทุกวันนี้มีคนเรียกไม่ต่อ
โอ้ยมันก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เราโตมากับมันอะเอาตรงคือเราก็ไม่ได้ตะขิดตะขวงว่าเราจะชื่อใต้ล่านะ
เออ
อืมอืม
เออ
เออคือเราเราเราก็รู้สึกอินไปตามบทแหละครับ
อ่ะใต้ร่มเลยไหม
อ่ะไตล่มไต
อ่าใต้ร่มอ่ะจากใต้
อ่ะใต้ร่ม
ล่ม
จากใต้ล่ามาใต้ร่ม
ใต้ร่มดีกว่า
ได้ยินชื่อ
เออ
ใต้ร่มราชินี
ไตล่มราชินีอ่ะซีรีส์
คัง
เป็น
Netflix นี่
ซันฮีนักแสดง
อุ้ย
แหละ
เกาหลีเออ
รู้จักเหรอรู้จักใช่ไหม
เป้าเป้าเป้า
คนทักเยอะไหม เขาเหมือนเขาบอกเหมือนเรามาก
คนทักเยอะไหม
องค์ชายอึนซอง
มันมาโค
เยอะครับ
อ่ะเอารูปเปิดรูปโชว์
เหมือนปะล่ะ
รูปนี้เหมือนไหมรูปเนี้ยอ่ะไปโชว์กับต่อให้ให้ช่างภาพ Insert
เอออ่ะเนี่ย
มานี่มาถือให้
อ่ะ
เอ้ย
คือเหมือนเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าฝากใส่รูปแล้วกัน <laughs> ไม่แต่ว่าไม่ได้กล้าจะเทียบพี่เขานะเอาพูดตรงๆหมายถึงว่า
อ่าอ่า
ขอบคุณแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ทักมา เพราะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ งงเหมือนกันว่าแท็กใคร
อ่า
อ๋อ
จน อันเนี้ยแมสแน่นอน เพราะว่าไปถึงพี่ชายแท้ๆตัวเอง พี่ชาย
เอาพี่
อ่า
อืม
พี่ชายเปิดรูปว่าเฮ้ยต่อ
ต่อมองกลางครับ
เหมือนเลยอ่ะ
ต่อมองกลาง
ต่อมองกลางครับมองกลางครับมองกลางครับ
แล้วผมก็ โอ้ย ครับ
มองกลางมองกลางอ่ะ
อ่ามองกลาง
เอาต่อต่อ
พอพี่ชายพอพี่ชายบอกว่าเหมือนแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่ชายแล้วว่ายังไงต่อพี่ชายว่าไงต่อ
อ่ะแล้วต่อแล้วต่อ
เอาผมหลุดเลยทีนี้ผมเล่าถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วต่อสิเอ้ยไอ้ต่อเหมือนเลยอ่ะ
เหมือนเลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
อ๋อ
เลยอ่ะ
เออ
ก็เป็นเรื่องนี้มันมันเออมันก็ดูแบบดูดีเพราะว่า
ดูเป็นแมสเนอะ
พอพอไปดูอ่ะเขาไม่ได้แค่หน้าตาดี พี่เขาเล่นเก่งมากด้วย
อ่า เออ
ก็
เออ
จะติดตามต่อไปฮะติดตาม
เออ
จริงๆในชีวิตนี่มีมีเราเรามีความอ่ะมีคนทักเราว่า
กันต่อไป
เออมันหลายเหมือนเหมือนหลายคนเลยนะดาราเกาหลี
เราหน้าคล้ายคนอื่นๆเยอะไหม
ไม่ค่อยนะครับ
อืม
จริงๆ เริ่มต้นจากพีพีแหละ
เอ
อ่า
คนแรก
อ
ใช่ใช่
จริงๆเป็นการพูดเล่นในค่ายกันก่อนด้วย
อืม
แล้วก็หลังหลังจากที่ต่างคนต่างแบบ
หน้าคล้ายพีพี
ทำงานมามีประสบการณ์เพิ่มขึ้น พอเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะมีคนแบบ matching อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าอินเตอร์ก็คือจะเป็นคนนี้คนแรกใช่ไหมครับกับที่คนทักว่าหน้าเหมือนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เคยมีเคยมี
จริงๆเคยมีแต่ว่าไม่เคยมีชัดขนาดนี้หมายถึงว่า
เออ คล้ายๆคล้ายเออ
จะมีทักว่าแบบเอ้ยมุมนี้คล้ายคนนี้จังอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าคนเนี้ย รู้ว่าเยอะเพราะว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับ
อ่า
แต่ว่าเป็นพี่ๆนักแสดงด้วยกันเลย ที่แบบว่าเอ้ยเหมือนอะไรเงี้ย
แล้วส่วนตัวเราว่า
แล้วเรามองเอง
เออ
เราเหมือนไหม
ว่าเหมือนไหมอ่ะ
เราแบบเราเหมือนกับเขาทุกมุมไหม
เรามองว่าเราเหมือนไหม
ผมว่าเขาหล่อกว่าแหละให้เขาเถอะ
เออ
อ่า
ให้เขาเป็นแฝดพี่ได้ไหมเพราะว่าแบบทั้งหน้าตาดีเหมือนกันแสดงดีเหมือนกัน
คือ
เออความสามารถก็เหมือน
อย่างเงี้ย
ก็ถ้าใครคิดว่าวันหนึ่งผมจะเก่งเท่าเขานะฮะ
กัน
เอ
ก็ขอ
เออ
อ
ฝากตัวเป็นน้องว่าง
เออ
เออ
<laughs> ครับ
อ่ะมีอะไรอีกไหม
แต่ก็ดีใจใช่ไหมที่แบบว่าหลายๆคนแบบชื่นชมแต่ว่าก่อนหน้านี้ต่อได้มีการแบบติดตามผลงานเขาไหมหรือว่าเราไม่รู้เลยรู้จากที่คนทักมา
จริงๆเขาเป็นศิลปินด้วยปะ
ศิลปิน
ใช่ไหมเหมือนผมเคยเห็นแต่ว่าถ้าเป็นการแสดงผมเห็นอันนี้อันแรก
เปลี่ยนผ่าน อืม
ใช่
ครับ อ่ะ
อ่ะปีใหม่
ถ่ายคู่แฝด
อ่ะปีใหม่
มาปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่มี
อ่า
plan ไปเที่ยวไหนต่อปีนี้ อ่ะถามก่อนเลย
<laughs> อยากจะขำหือ
เออ
ไม่มีครับ
จริงเหรออ่าจริงจริง
คิวแน่นใช่ไหม
ไม่คือเดี๋ยวนี้
ใครทำงานเหรอ
จริงๆผมตอบเหมือนเดิมทุกปีเลยนะ
อ่า
อืม
คือแม่ผมเกิดปีใหม่
อ๋อเออใช่เออจะลืมไปแล้วแต่พี่ลืมไง เออ
ผมทำงานผมฝากพี่ชายครับ ฝากครอบครัวพาคุณแม่ไปเที่ยวทางภาคเหนือ
อ่า อืม
แล้วก็อาจจะกลับมาตอนช่วงเขาดาวน์มาฉลองที่บ้าน อาจจะให้เวลาคุณแม่ แล้วก็
เหงาแล้ว
ตอนนี้ก็ยัง มีงานอื่นๆที่ต้องทำด้วย
อ่า
ก็เลยปีนี้ขอเบรกก่อนอะไรเงี้ย
อ่า อืมแต่จริงช่วงช่วงปีใหม่มันเป็นช่วงที่เฉลิมฉลองเนอะบางทีคนแบบว่าเออคนรัก
มีสวดมนต์
เอาจริงๆการทำงานผมก็เฉลิมฉลองครับพี่
หรือว่าอะไรเนี่ย อ่า
มีมีสวดมนต์ข้ามปีไหมคะ เห็นที่ต่อสวดมนต์ทุกวัน
อืม
โอ้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น <laughs> แบบปกติแค่ทำเป็นสิ่งที่เราชอบทำแต่ว่าแบบไม่ได้ไปถึงขั้นว่าแบบสวดมนต์ข้ามปีอะพี่
ว่าจะยอม
แล้วคนรู้ใจล่ะต่อยังไงคนรู้ใจล่ะ
ครับ ก็ปกติดีครับ
เออ
แบบทุกอย่างก็ราบรื่น stable ดี
เออ เออ stable อยู่
ใช่ใช่
แล้วช่วงปีใหม่บางทีเขาอาจจะเอออยากมี moment ที่แบบเออได้เฉลิมฉลองด้วยกันอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าด้วยด้วย base เรามันมีมีครอบครัวเป็น base ด้วยแหละครับ
อืมอืม
พอเรามี plan กับครอบครัวเราอ่ะ ผมว่าไม่ใช่แค่เรา
อ่า
แม้แต่คนอื่นเขาก็จะมี plan กับครอบครัวตัวเองเช่นกันใน
อ่า ก็เลยกลายไม่ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร
ไม่มี อันนี้ผมว่าเรื่องเทศกาลเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยพี่ แบบมันมันไม่ได้แปลว่า ปีใหม่เราจะต้องบินออกไปที่ไหนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วช่วงนี้ทำงานเยอะมีเวลาเจอพีไหม ว่าก็ปกติ
ผมคิดว่าผมแบ่งเวลาให้ตัวเองได้ค่อนข้างดีนะหลังจากที่แบบ
อืม
manage เวลาตัวเองได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมแบ่งทั้งทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งการรับงานอื่นแล้วก็เวลา
งานดี
ความรัก
พักผ่อนพอมีบ้างใช่
เออบอก
ยังยัง balance ได้ดีครับ
ชีวิตตัวเองหน่อยได้ไหมปีนี้รู้สึกว่ามันเป็นปีที่ดีของต่อปีนึงเลย
ปีนี้ไม่รู้ว่าใช้คำว่าดีได้ไหม แต่กล้าพูดว่าปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าผมโชคดี โชคดีแบบบอกไม่ถูกหมายถึงว่า
แล้วจะ
มวลรวมตอนสิ้นปีอะครับความรู้สึก
กินคนปีใหม่คือ
ถึง
จากต่อ
ความรู้สึกถึงสิ่งที่เราผ่านมาตลอดทั้งปีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เราเป็นปีที่เราโชคดีนะเนี่ยครับ
ครับครับขอย้อนย้อนไปนิดนึงมีโอกาสได้ถ่ายแบบกับฝาแฝดน้องเป็นไงบ้างเพราะจะลงปกปีหน้าใช่ป่ะครับต่อ
ใช่รู้สึกจะมกมกราปกมกราครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นไงบ้างครับ
คือตอนแรกที่ที่เขาติดต่อมาก็คือรับสุดๆ เคลียร์สุด
หรอ
เออ
ๆ ไม่แบบว่าเราเราคิดถึงน้องๆนาดาว
เออเออเออ
เอาตรงๆแบบว่าถ้ามีโปรเจกต์ไหนที่เราแบบได้กลับไป collab กันได้อะฮะผมก็แบบเปิดไฟแล้วยิ่งแบบได้เจอพีพีอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับ จริงๆไม่ได้ติดว่าต้องเป็นพีพีนะ
อ่า
เออ
ผมว่าทุกคนเลยผมยินดีช่วยหมดอะไรเงี้ย
อันนี้เป็น concept อะไรยังไงครับถึงได้จับพี่น้องฝาแฝดผู้พลัดพราก
อะไรนะ
คอนเซ็ปต์
มา
Twin Brother ป่ะ
คอนเซ็ปต์ เออเป็น brother ใช่
เออ
คือเดี๋ยวในบทสัมภาษณ์อ่ะ ผมว่าบทสัมภาษณ์ของเล่มเนี้ยน่าสนใจ
อืม
มันเป็นสัมภาษณ์แบบที่เราไม่เคยโดนสัมภาษณ์เหมือนกัน
อ่า
อยากให้ทุกคน pre-order กัน เอ้ยมันพูดได้ป่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
ได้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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ก็ฝากทุกคนช่วย
เขินแล้วหนึ่ง
<laughs> ฝาก pre-order ด้วยนะครับ
ไม่มันคนละส่วนกันมันวิทยาศาสตร์แล้วเป็นไง
เออ
ลิงก์ก็ติดตาม
บ้างตอนตอนการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมองหน้ามองตากันแล้วมันแบบเฮ้ยมันมันเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
มันต้องสื่อถึงความเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่า mood ผมกับพีพีจะมาใน mood ตลกมากกว่า
อ๋อเหรอ
คือหมายถึงว่าพีพีจะเป็นคนชวนผมเล่น แล้วมันก็จะ relax อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมก็ถือว่าไปจับจองเนาะน่าจะหายาก
ใช่
<laughs> ได้ครับอ่ะโอเคครับขอบคุณต่อ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ต่อ อาถ่ายรูปค่ะเออพี่ต่อเดี๋ยวอวยพรปีใหม่หน่อย
ได้ครับพี่
ตอนพี่ถ่าย